สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Suzuki NEX นะครับ เริ่มที่ชุดหน้าเลยครับ ล้อของ Six Sense นะครับ อยู่ที่เป็นล้อเก่า เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ครับ ส่วนล้อแม็กขอบ สิบสี่ นะครับ จานเบรกก็จานเดิมครับ ดัมเบรกก็ชุดเดิมครับ มาดูที่ปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มเบรกก็ตัวเดิมครับ ส่วน ส่วนเบรกก็ชุดเดิมทั้งหมดครับ แต่อันนี้จะดัดแปลงเอานิดนึงครับ ต่อไปมาดูที่ชุดหลังครับ อ่าพวก อ่าสตาร์ทเท้าแล้วก็ฝาครอบสายพานของเดิมทั้งหมดครับ กล่องลมก็ฝาครอบกล่องลมก็ของเดิมเหมือนกันครับ มาดูที่ล้อครับ ล้อจะเป็นของ Six Sense เหมือนเดิมครับ แต่ล้อข้างหลังจะใหญ่กว่าตรงที่จะเป็น แปดสิบทับเก้าสิบ ครับนี่ล้อแม็กขอบ สิบสี่ ครับ ดูที่ชุดแต่งใหม่ครับ คือเบาะเบาะใหม่คลาสสิกนิดนึงครับ แล้วต่อไปมาดูที่ระบบสตาร์ทของเครื่องยนต์นะครับกับผมนายนนทชัย กาญชา ชั้นปวช สามทับหนึ่ง ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ